คนถามไถ่กันมาเยอะว่า Lacoste ของเลียนแบบเป็นยังไง แล้วตอนนี้เราก็ มาให้ดู เบื้องต้น ถ้ามาอย่างเงี้ย แข็งโป๊ก แต่เขาจะปักลงเลยนะเขาเขาไม่ได้เป็นตัว เขาไม่ได้เป็นตัวแปะเอาเขาจะปักทะลุด้านหลัง การดูเบื้องต้น จะแข็งอ่ะปักทะลุด้านหลัง แล้วป้ายตรงนี้ก็ ตัวอักษรเห็นไหมไม่ไม่ค่อยนูน แข็งข้าง เนี่ยข้างๆรูปเป็นเป็นรอยไฟลนไฟแช็กลนแข็ง นี่ slim fit เดินรัดรูป พี่ๆถามกันมาเยอะก็ให้ดู นี่แหละของจริง เนี่ยคลาสสิก เห็นไหม Lacoste คลาสสิก ตอนนี้คง กระจ่างกันแล้วใช่ไหมครับว่า ของเลียนแบบเป็นยังไง ผู้คนบางทีวิจารณ์ หนักมาก ก็เลย จัดให้ดู คลิปสั้น นะ
I cannot do my right side.
เลียนแบบจริงๆไม่ใช่เล่นๆชายเสื้อ เดี๋ยวจะมีเป็นระยะระยะเอากระดุมข้างในเวลาเย็บนี่ด้านใน แขนจ้ำ สังเกตได้จะจะเดินน้อยกว่า ตรงนี้ แท้จะเป็นพวง